สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแม็กตัวใหญ่ใช้กับลูกแม็กตัวเล็กครับว่าใช้ได้หรือเปล่า เศรษฐกิจแบบนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อแม็กหลายขนาดครับเปลืองครับ มาดูครับ นี่ครับ ลูกแม็ก เตรียมไว้สองขนาดครับ เห็นไหมครับว่าขนาดมันต่างกัน นี่ครับต่างกันนะครับ ทีนี้จะลองใส่ลูกแม็กขนาดของตัวมันเองก่อนครับ ใส่ลงไป นี่นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็แม็ก ว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ปกตินะครับ ทีนี้เปลี่ยนขนาดลงไปครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เล็กกว่า แม็กนี้เล็กกว่า เปลี่ยนขนาดลงไป นี่ครับ ถ้าใส่แบบนี้จะมีช่องว่างอยู่เห็นไหมครับ เล็ก เล็กกว่าเยอะเลย มีช่องว่างอยู่ แบบนี้ก็แม็กใช้แม็กได้เหมือนกันครับ ถ้าใส่ลงไปตรงนี้ แต่ว่าใช้ช่องกลางแบบเดิมดีกว่า ใส่เข้าไปตรงกลางนะครับ ใส่เข้าไปตรงกลาง ทีนี้มาลองแม็กดู เห็นไหมครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
โอ้